สวัสดีครับ วันนี้พามาชม All New Chevrolet Colorado นะครับผมเครื่องยนต์ 2.5 Duramax จดทะเบียนปี 2016 วัยรุ่นว่าใดฝากระโปรงดำๆ คิ้วล้อดำๆ ล้อแม็กแต่งเท่ๆ จัดไปวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันนะครับผมรอบๆคันนะครับผมสีขาวๆนะครับผมสีขาวๆภายในนะครับโทนสีดำเบาะผ้าสะอาดสะอ้านเบาะดูใหม่ๆนะครับคอนโซลใหม่ๆเลยพ่อพี่น้องนะครับผมคอนโซลดูใหม่ๆนะฮะพวงมาลัยสวยแผงประตูสวยด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเบาะยังคงสวยอยู่ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมแผงประตูด้านหลังก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับผมสีสันรอบคันนะครับล้อแม็กนะครับยางดีสี่เส้นนะครับคิ้วล้อแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายไม่มีนะครับผมมีแต่งมาแบบนี้นะครับเด้อนะครับผมนี่นะฮะยางดีสี่เส้นพร้อมนะครับนะครับประตูหลังฝั่งท่านอีกงามคือกันนะครับ งามนะฮะยศย่อยเลยครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับผมนะฮะ อ่ะ สวยๆนะครับฝากระโปรงคาร์บอนทาสีไม่ขาดนะฮะไปที่กำลังมองหา All New Chev ตัวนี้ไว้ใส่งานอยู่นะครับ จัดไปคันนี้เงินสด 249,000 บาทนะครับผม 249,000 บาทบรรลุได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารโทร 084 058 6805 ครับ